สลักไว้แล้วตัวนี้สลักแล้วแล้ว
เกิดมาเขียนชื่อไว้
อู้เขียนชื่อไว้แล้ว เวลาเราไปงาน เขาเจ้าใส่เกิบแต่ดาวเทียมได้ครับ เขาว่าดาวเทียมโก
บ่
<laughs> เขาว่าสร้างดาวมันโกนะอืม
<laughs>
ก็เลยย่านลงก็เลยเขียนไว้เลย ผู้ลังคนนี่ก็ตอกตะปูใส่หนีใส่หนีเลยครับ
บ่
เออผมก็เขียนสลักชื่อผมไว้เอ้ยผู้ลังคนก็แต้มสีใส่เลย
ซื้อซื้อเรียนซื้อหยังก่อนนั้น
ซื้อเล่นซื้อเน้นเดียวครับ แต่ว่าบ่ได้เขียนเน้นใส่เขียนแต่เดียวใส่เลยครับ
เดี๋ยว อันนี้ยังคือบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
อันนี้เขียนบ่แล้วครับ ไปบ่เป็นตัวนี้ไปบ่เป็นบ่ได้บ่ได้เขียนไว้ก่อนคันเขียนไว้ก่อนมันแกะง่ายอยู่ครับ
ผู้ใดแก้ให้
ไม่แกะเอาเองเลี้ยวโนครับโอ้ยเก่งนะนี่ครับ
<laughs> ให้ล่ะเนียนพี่แต่แกต้องเอาบ่ล่ะลูก
บ่ครับ
บ่อันนั้นเนียนพีเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันอยู่ป้อใดเนียนพี่อยู่ป้อใด เนียนเดียวอยู่ป้อใด
ปหกครับโตยังจำเก่า
บ่
ปหกกับโตจำเก่า
อืมอืม